สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันวาทีร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันมั่ง จากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ จะเห็นว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนค่ะ ยังคงปกคลุมทางด้านตอนบนของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือและก็ภาคอีสานตอนบนนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะจะสามารถทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองหรือว่าพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในโซนภาคเหนือและภาคอีสานได้ค่ะ ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวาริชนิด ไอ อาร์ เช้านี้จะเห็นว่าบริเวณภาคใต้เราค่ะปกคลุมด้วยเมฆนะคะสำหรับภาคใต้ตอนบนจนถึงตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงจังหวัดชุมพรเนี่ยมีเมฆค่อนข้างเยอะ แต่ตั้งแต่สุราษฎร์นะคะ ลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสเนี่ยมีเมฆน้อยค่ะ จากเรดาร์ชุมพรเช้านี้นะคะ จะเห็นว่ามีฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางอยู่ทางทะเลอันดามันตอนบนค่ะ ในส่วนของอ่าวไทยนะคะ มีฝนกำลังอ่อนถึงปานกลาง และก็มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองค่ะ ในอ่าวไทยหน้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดชุมพรค่ะ จากเรดาร์จังหวัดตรังนะคะ พบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างค่ะ ในส่วนของอ่าวไทยนะคะ มีฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางเล็กน้อยนะคะ อยู่หน้าจังหวัดนครศรีธรรมราช รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมือง จังหวัดยะลาค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ พบเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางและมีฝนหนักบางแห่ง วัดฝนมากสุดได้ ห้าสิบห้าจุดหก มิลลิเมตร ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเราค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกค่ะ ช่วงนี้ลักษณะอากาศทั่วไปนะคะ มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ และก็มีฝนหนักบางแห่งส่วนมากอยู่ในว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ ลักษณะอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญช่วงนี้ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็ภาคใต้เราค่ะ ทำให้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะคะ มีฝนได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่ จังหวัดประจวบชุมพร สุราษฎร์ นคร พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาส มีฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และก็มีฝนฟ้าคะนองในบางแห่งนะคะ อุณหภูมิค่ะ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ตรงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายค่ะ ที่เกิดจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และก็ฝนหนักไว้ด้วย สำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะ ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ช่วงนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้ทะเลมีคลื่นหนึ่งเมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าได้สองเมตรอย่าลืมนะคะ พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือโดยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงบริเวณฝนฟ้าคะนองค่ะ คาดหมายภาวะอากาศและผลกระทบต่อการสะสม พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่สามพฤษภาคมนี้นะคะสำหรับภาคใต้ตอนบนค่ะ ช่วงวันที่ เจ็ดนี้นะคะ ก็มีฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ หลังจากนั้นค่ะ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่สามนะคะ มีฝนที่ลดลง มีฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ และผลกระทบต่อการสะสมของ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ระดับน้อย ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างค่ะ ในในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามนี้มีฝนได้นะคะร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ มีผลกระทบต่อการสะสม พี เอ็ม สองจุดห้า ในระดับที่น้อยมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการพยากรณ์อากาศประจำวันเพียงเท่านี้ละค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกไว้ด้วย และเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน